ลานยางรวมชุมชน บ้านนาหำ มื้อนี้ขนยางมา ร่วม มื้อขาย รอลุ้น ราคา แต่ว่ามีสมุดเขียวมาขายได้เหมือนกันปะ
ได้
ก็น่าจับบ่มีกับมาได้
ได้
ได้ครับได้
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
อาคิวอะ อย่างผู้อย่างงามๆ มื้อนี้ โอ้ บ่ค่ะ บ่ โอ้
บ้านเกษตรจ้า
เกษตรเจริญ บ้านน้ำอยู่บ่
ครับ พรมงคลครับ
ไม่อยากว่าพรมงคลเลยครับ
ใช้รถตัว คันนี้ คันนี้คือมีเด็กหน่อยพร้อม โอ้ มีลูกสองคนจะบอกใช่ บ่เหม็น เหม็นที่หยัง
บ้านหนองยาง
โอ้ อยู่บ้านหนองยาง อยู่หม่องใดก็มาขายได้เนาะ ดี เขาคิ้ว เขาคิ้ว ก็ดีตัว โอ้ ตัวมันดี อย่างงามคัก ผู้ใดเฮ็ดซอย โอ้ เก่งแท้วะ ฮะ บ่ต้องรวยดอก
มาแค่นี้
ฮะ
บ้านแดงครับ
อยู่บ้านแดง โอ้ อย่างงามตะละ โอ้ ได้ยางหลายถุงแท้วะ ได้ละยาง
มาแล้ว
<laughs> บ้านแบง รอลุ้นราคายางกันเด้อ แค่จักเที่ยว เที่ยวเดียว
เที่ยวครับ นี่เที่ยวหนึ่งละ
ขายไป
ขายมื้ออื่น
โอ้ แต่ว่าเอาไปขึ้นลานเรียบร้อยแล้ว เออ ไปไสต่อบัดนี้